นี่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาปลูกแตงครับ ปลูกแตงโม นี่ครับ แตงโม แตงโมนะครับ แต่เป็นแตงโมเพาะเมล็ดครับ ประมาณได้อาทิตย์กว่าๆครับ เดี๋ยวเราสิมาปลูกครับ เป็นแตงป่า นี่ครับ ข้างหลัง ปลูกเต็มเลยครับ แล้วปลูกนำกันครับ นี่ครับ เป็นแตงโมแบบนี้ครับ อืม นี่คือแตงโมที่เราเพาะไว้ครับ กำลังได้ประมาณใบสองใบเนี่ยครับ สามใบที่สี่แล้วครับ ปกติให้มันใบใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่าเราเอาประมาณนี้มันสิเจริญเติบโตดีครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์อาลีกับแตงโมเหลืองครับ แล้วก็ เขาเรียกอิหยังก็ กินนารีกับมีครับ อันนี้เป็นทดลองครับ ทดลองปลูก เนี่ยจะเป็นแตงโมอาลี แตงโมเหลืองจะอยู่แถวแถวเนี้ยครับ เดี๋ยวต้องให้มันออกหน่วยกันครับ จังสิฮู้ นี่ก็ต้นข้าวโพดครับ เพาะข้าวโพดเอาไปปลูกบ่เบิดครับ ปลูกข้าวโพดไว้สามงานครับ ข้างบน นี่ นี่คือแตงโมครับ แล้วนี่ทดลองปลูกครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็น เอา เอาเม็ดปลูก แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะเอาเป็นต้นปลูกครับ ทดลองปลูก อ่า ก่อนอื่น ก่อนที่จะเอาไปปลูกครับ ก็จะรด รดน้ำให้ชุ่มครับ รดน้ำให้ชุ่มก่อน เวลาแกะมันจะได้สดชื่น แล้วเวลาแกะบล็อกจะได้แกะง่ายครับ อืม รดน้ำ ปลูกแตงโมนะครับ นี่ เวลาเอาไปใช้นะครับ เวลาเอาไปใส่ เขาก็จะเอาไม้ครับ ไม้จิ้ม นี่ครับ จิ้ม จิ้มข้างๆก็จะขึ้นมาครับ นี่ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยครับ อันนี้เป็นดินธรรมดา บ่ บ่ บ่แม่นดินมอดปลูกนะครับ อ้าว ออก นี่ครับ นี่ได้ละสองต้น นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ที่การวิธีการเอาออกนะครับ ถ้าเพาะอันนี้รดน้ำให้ชุ่มนิดนึงครับ ดินมันเปียกมันจะได้ ดินจะได้ออกมาเบิดครับ ถ้าดินบ่เปียกมันที่แตก นี่ครับ ดินเปียกจะเอามาเบิดแบบนี้ นี่ การเจริญเติบโตของรากนะครับ บางอันก็เพาะเมล็ดเดียว บางอันก็เพาะสองเมล็ดนะครับ อย่ามันบ่เกิด ได้ปลูกไว้หลายๆครับ นี่ นี่ครับฟังปุ่น หลายครับ ใส่เวลาในการปลูกนะครับ ให้เบิ่งวิธีการปลูกครับ วิธีการปลูกเนี่ย ก็มีหลุมอยู่แล้วเนาะ เอาลงซื่อๆครับ เพราะว่าเราห้องปุ๋ยไปแล้ว ลงปุ๊บ กบดิน อันนี้เฮ็ดแบบบ่ได้คุม บ่ได้คุมนะครับ บ่ได้คุมแปลง อืม นี่ปลูกแบบนี้ อีกหลุมหนึ่ง เนี่ย เนี่ยครับ บ่ได้คุมแปลงนะครับ หญ้าก็สิหลายนิดนึง แต่ว่ามันก็สู้คนบ่ได้ดอกครับ นี่ปลูกแตงโม แถวคู่นะครับ เราบ่ต้องย้านเรื่องการระบายน้ำครับ นี่ครับ เวลา เวลาฝนตกปุ๊บ ไหลลงมานี่เลยครับ มีร่อง นี่ครับร่อง ระบายปุ๊บ ระบายไปนาครับ นาแล้วเข้าคลองครับ ดีพายเบิ่งคลอง คลองน้ำครับ ขุดคลองไว้หมื่นกว่าบาทครับ คลองแล้วมีสระครับ ไหลเข้าเต็มคลองแล้วก็ระบายลงสระครับ นี่คลอง นี่คลองน้ำครับ ก็บางนั้นมันก็สิไหลลงไปปุ๊บไปนาแล้วมันก็สิไหลลงน้ำครับ นาเต็มก็สิไหลลงคลอง คลองปุ๊บฝั่งนี้ มันก็จะมีคลองยาวครับ คลองยาวคลองก็เริ่มถล่มแล้วครับ ขุดมาสี่ห้าปีแล้ว นี่ครับคลองไปฝั่งนี้ ยาวไปถึงสระครับ ลงระบายลงสระ เออ เรื่องระบบน้ำบ่ต้องย่านครับ ย่านแค่ว่าน้ำบ่มี แล้วเราไปปลูกแตงโมกันเลยครับ นี่ครับ ไปปลูกแตงกันเลย แตงโม แตงโม ไม่ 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 ลืมไม่แล้วบัดนี้ ไม่อยู่ไหน นี่ นี่ครับ นี่ครับ ปลูกเรียบร้อยแล้วครับ ห่างกันนิดนึงครับ มีอีกสองอันยังมาปลูกครับ อืม ปลูกไปเรียบร้อยแล้วครับ